กลับมา unbox กันต่อนะครับ กับ Magic The Gathering ชุด Aetherdrift โดยคราวนี้เป็นคิวของ Commander Deck นะฮะสำหรับ Commander Deck เนี่ยก็คือจะเป็น deck พร้อมเล่นสำหรับโหมด Commander ที่เล่นด้วยกันได้สูงสุดถึง 4 คนนะครับหมายถึงว่า 1 คนเนี่ยก็ต้องมี Commander Deck 1 กล่องนะครับ ไม่ใช่กล่องเดียวเล่นได้ 4 คนนะฮะ ก็ในชุดของ Aetherdrift เนี่ยจะมี Commander Deck อยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ ก็คือจะมี Living Energy กับ Eternal Might นะครับ ที่จะมีการ์ดกับจุดเด่น แล้วก็กลยุทธ์ในการเล่นแตกต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะฮะว่าในกล่อง Commander Deck เนี่ยจะมีของอะไรบ้างนะฮะสำหรับกล่องนี้ก็จะฉีกจากด้านข้างนะฮะ เปิดออกมาปึ๊บ ดูซิมีอะไรบ้าง เป็น Collector Booster Sample Pack นะครับ ก็ เดี๋ยว อันนี้เป็นคู่มือในการเล่นนะฮะสำหรับ ตัวเด็กนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็น กล่องใส่การ์ดนะฮะ ก็คือจะเป็นกล่องแบบพับมาแบบนี้นะฮะ ก็เราก็พับไปเป็นทรงกล่องสำหรับใส่การ์ดนะครับ โอเค ก็ปึ๊บดึงออกมาเลย โอเคอันนี้ก็จะเป็น เด็ก100ใบนะครับเดี๋ยว โอเค จะเป็นการ์ด100ใบ อันนี้ ซองนี้ไม่มีอะไรละ โอเค เดี๋ยวแกะสักครู่นะฮะ โอเค ฉีกออก เรียบร้อย มา ก็คือ ใบนี้จะเป็นใบ Commander นะฮะ ตามหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นระดับ Mythic นะฮะ ก็คือกฎ Commander เนี่ยก็คือจะต้องใช้การ์ด100ใบนะฮะ แล้วก็จะต้องเล่น สีตามการ์ด Commander นะฮะ ก็อันนี้จะเป็นใบ Commander นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นการ์ดระดับ Mythic Foil นะฮะ แล้วก็ที่เหลือ ก็จะเป็นการ์ด Creature หรือว่า Artifact หรือว่า Instant ต่างๆนะฮะ ที่ จะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ ใน100ใบนี้นะครับ ก็อันนี้ผมจะคลี่ให้ดูแบบเร็วๆนะฮะ เพราะว่ามันมีเป็น100ใบนะฮะ ก็ จะให้มา ไล่ทีละใบเนี่ยคงยาวนะฮะคลิปนี้ ก็ผมจะไปเร็วๆนะฮะ มี Artifact มี Creature มี Commander แล้วก็ มี Land ให้ครบนะฮะ อันนี้มาถึงการ์ด rare นะฮะ แล้วก็จะมีโทเค็นให้อีก 10 ใบนะครับ สำหรับเอาไว้เล่นในกลยุทธ์ของ deck นี้นะฮะ ต่อไปเรามาดูซอง Collector Booster Sample Pack กันนะครับ ก็สำหรับ Collector Booster เนี่ยก็คือจะเป็นซองที่จะมีโอกาสออกการ์ด rare มากกว่านะฮะ แล้วก็จะมีการ์ดพิเศษที่หาไม่ได้ใน Play Booster นะครับ เช่น การ์ด Japan Showcase ที่ออกแบบโดยศิลปินคนญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ จะมีพวกการ์ด Run Number ด้วยนะครับ ที่จะมีจำนวนจำกัดนะฮะ ก็ หายากมากๆนะฮะ แต่ว่า Sample Pack แบบนี้คงไม่ได้หรอกนะครับ ก็อันนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่ให้2ซองนะฮะ เอ้ย มี2ใบนะครับ ก็คือออกมาจะเป็น อันนี้เป็น Artwork การ์ดเหมือนโฆษณานะฮะ ก็ อันนี้เป็น Sorcery นะฮะ เป็นระดับ rare นะฮะ เป็นการ์ดแบบ Extended นะฮะ ก็คือ ปกติก็คือมันจะมีขอบแบบลงมาเต็มๆนะฮะ แต่ว่านี้เป็น Extended Art ก็คือจะมี มันจะขยายภาพออกไปนะฮะ ก็คือมันจะไม่มีขอบตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Borderless นะครับ เป็น Borderless ระดับ Common เป็น Foil นะฮะ เป็นยานพาหนะนะครับ ก็ อันนี้ก็คือจะเป็น2 Collector Booster นะฮะ ได้มาเป็น2ใบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันนะฮะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือของที่อยู่ในกล่อง Commander Deck นะครับ ก็คือจะมีการ์ด Commander ที่เป็นตัวแทนผู้เล่นนะฮะ มี deck การ์ด 100 ใบนะครับ ซึ่งก็มีทั้งการ์ด land และการ์ดโทเค็นเอาไว้ให้สามารถเริ่มเล่นได้ทันทีนะฮะ แล้วก็มีกล่องใส่การ์ดนะครับ ก็สามารถเอาการ์ดทั้ง 100 ใบใส่ลงไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ มีซอง Collector Booster นะครับ Sample Pack นะฮะ ที่จะมี การ์ดให้ 2 ใบนะครับ จาก ชุด Collector Booster นะครับสำหรับ Commander Deck นะครับ ก็จะเป็น deck ที่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในการเล่นการ์ด Magic มาระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่จะซื้อการ์ดชุดนี้มาลองเล่นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่า deck นี้เนี่ยมันจะเป็น deck สำหรับเล่นในโหมด Commander ที่ต้องใช้การ์ดทั้ง 100 ใบนะฮะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่จะซื้อมาลองเล่นในโหมดปกติที่ใช้การ์ดประมาณ 60 ใบเนี่ยก็ต้องเอาไปจัดเพิ่มสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปถัดไปเนี่ยจะ unbox ชุดไหนเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะสำหรับชุดนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ